Where?
Take 3.
ชื่อมังกี้เวล4เอฟเฟรด เอาแค่นี้ไปแล้วเหรอเนี่ย
How many special people change? How many lives are living strange? Where will you we will get Slowly walking down the road,
ชื่อเพลงอะไรวะ คืออะไรวะ
faster than the cannonball. Where will you we will get Someday you will find the stop. Someday you slowly walking down the road, fast.
เดี๋ยว อ๋อ sorry เปิด YouTube ผิดอัน เสียงมันเลยเข้า กูก็ว่างพูดถึงเลย มึงรู้เนี่ยว่ากูฟังเพลงอะไรวะไอ้เหี้ยกูงง นี่ถ้ากูเปิดหนังโป๊อยู่นี่กูเรียบร้อยเลยนะ อะไรไหนก็ไหนแล้วเปิดแล้วมันเป็น cover คงไม่เป็นไรหรอก
Double tap. Serial killer. Serial killer. Hat trick.
Amazing footwork!
Attack this structure.
The Legion have destroyed a structures is under attack.
One of your Hellborn tower.
Beware.
ไหล
One of your structures is under attack.
เกมบอกโคเด็กมันจะมีสักกี่ตัวกันวะ ถ้าไม่ใช่ตัวเฮี้ยนี่สัตว์ ไอ้หน้าหีเดโว
One of your structures is under attack.
ถึงไอ้ตัวนี้เลย
Double tap.
มันมีไม่กี่ตัวหรอก กูจะบอกให้
Genocide.
กูด่าแม่งก่อน
One of your structures is under attack.
กูดูมันเล่น กูก็รู้ละมูฟอะ เดโวเดโวเด้ทีมเดโว
ใครมันทำลูกพี่ผมเหวอวะ
สวยพี่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก่อน ตรงตอนนี้เท่านั้น เช็ดดองลูกหมาเกม HoN ไอ้สัสเรียกมันลูกหมาไม่ได้ มันเป็นคำแรงไปต้องเรียกว่า กบฏเกม HoN ไอ้เหี้ยนี่แหละ มันมีไอดีไหนวะที่แม่งเล่นลิฟบ็อกเกอร์เดี๋ยวกูไปเช็คไอเทมแม่งก่อน ทางนี้พี่
Serial killer.
ใช่ปะ กูขาดเหรียญนะเออใช่
เจ็ดมา เฮีย คุย เฮียมาซิตะไอสัตว์ เฮียลูก
เฮ้ย
ถึงกับร่ำร้อง
ร้องดิ แต่ตัวเฮียเนี่ยแต่
รอพี่ผมกันนะเทบนพี่เทบน
ผมขอเลยพี่เอาเลย เอาคิดเดโวดิ เดือดว่ะสวย ตรงตัวนี้เท่านั้นก๊อฟ
Double tap.
ก็
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตีของด้วย กูเมม
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง
นั่นแหละตามนั่นแหละน้อง ซัดเลยวะเนี่ย ของ
เนี่ยมันมา
เกี่ยวทัน
Serial killer. Smackdown. One of your structures is under attack.
มูนวอล์กอ่ะ
ไอ้เฮียนี่แหละเฮียดองกี้เนี่ย
One of your structures is under attack.
ทิ้งมันวางช่องสองแล้ว ดูมันขู่
ตีคองปะ
ตีตีตีเดี๋ยวนี้ขู่กันแล้วอ่ะ
Kongor has been slain. One of your structures is under attack. Warrior.
Legendary! Double tap. Serial killer. Double tap.
ไอ้ตั้นบักกันยังไงวะตั้น ไอ้ตั้นบักกันยังไงวะ
อะไรนะพี่
Genocide.
บั๊กเหรอใครไม่เป็นไม่เป็นไอ้เบิร์ดเป็นเนี่ย
บักกระโดด
ไม่เป็นไม่ใช้
อ้าว ให้ทางเลือก ว่าจะเข้าร่วม หรือจะเป็นกบฏ
The Hellborn have destroyed a Legion tower is under attack.
One of your structures
ออกของบัตรเหรอผมว่าไปเล่นออกของ damage เล่นม็อกปะ ม็อกมันมี evasion ให้ด้วยนะ ถ้าเราเล่นม็อกแล้วก็ไปกินคีบหมา
ไอ้ตั้นเอาอายปะ
เอาพี่ซื้อผมซื้อก็ได้นะ เมื่อกี้ผมโดนปลดนัว กูวิ่งช้าจัง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ซื้อไหมผมซื้อ
อยู่ทางนู้นแล้ว
โอ้ยเหี้ย
อืมเดี๋ยว
ดูขึ้นยากๆเนาะใช่ไหม
เต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
โอ้ยเหี้ย
Ultimate Warrior.
เฮ้ยเอวหวาน ตันตันแบท
มีคนตายจากกันตั้น
ลูกน้องไหม
You do as your master commands, minion. You! Watch your beard! Still so many to kill.
มาแชร์แล้วพี่
You! Watch your beard!
ถูกต้องพี่ ถูกต้องครับพี่สกาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไปสนิทกันตอนไหนวะเนี่ยไอสัตว์ กูงงมาก โง่เฮียไอเทมอะจริงแล้ว แต่กูงงว่ากูเป็นเพื่อนมึงตอนไหนไอ้เจมส์
Serial killer. Massacre.
ได้กรุณามอบคาตาให้ลูกกระบี่
ขอบคุณครับ
The Legion have destroyed a Hellborn
มันแบบ
ก็เล่นปานติ
tower.
ไฟโค้งเหรอไอ้เหี้ย
เลย
ห่วยเรียบร้อย
Payback. Double tap.
1-1มันชนะกับทุกตัวไหมอะไม่อะยังแพ้สเกลอยู่เลยตัว แพ้สเกลแพ้โคนอสแพ้เดอะดาร์คของเต็ม แพ้เทมเบิลของเต็มเจมินายของเต็มก็แพ้ลอตเต็ดของเต็มก็แพ้บุตแบกของเต็มก็แพ้ อาราน่าของเต็มก็โดน ไม่ชนะเฮียอะไรหมู ชนะอะไรบ้างวะชนะหมีอะไนฮาวอะไนฮาวไนฮาวลิกิ โดนแข้งด้วยกูว่าแข้งบินยิงหายหมดชนะบัตรนะชนะบัตร ชนะดิฟไทย แมทแมนชาโด เผลอโดนแมทแมน
One of your structures is under attack.
ด้วย แต่ไม่แน่ใจนะโดนเปล่า
Massacre! Genocide! The Hellborn have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เก็บหมูกันเถอะ let's go ไม่ต้องเคลียร์วิ่งไปเอาวางมาด้วยนะ ได้ไปขึ้นไปกดเห็น
ไม่มีวอร์ดเลย
มันน่าจะตีของ
สามคนเหรอ
ลุย เล็งสเกลน่าจะไม่เหลือแล้ว
ไม่อายแล้ววะ
ไม่เอาของวะ
มีดัตมีน่าจะตีของอยู่
ไม่ได้ตีหรอกมั้งมองอะ
One of your structures is under attack.
เดาดู
Has been slain.
ตีว่ะ
มีดัต
สวยว่ะ
นี่มันกด
เหงา
Predator
ไม่งูเลยอวย
ไม่เหงายังไงไหว
Watch your beard! Twice the hangman cries.
Serial killer.
กูดูอะไรเนี่ย
Massacre.
เหงาชิบหาย
One of your structures is under attack.
เอาชิบหาย1 2 3นูไอสัตว์ อีกตัวหนึ่งก็ดิสอาร์มกูน่ะไอ้เหี้ย โคตรแม่งเอ้ย เปิดได้เดี๋ยวบายจ้ะ
The Hellborn have destroyed a Legion
ไม่มี
บายแล้ว
tower.
รอพูด
One of your structures is under attack. Double tap.
Watch your beard!
Serial killer. Double tap. Nemesis.
อาปอบดีอาร์มผมก็ดับแล้ว
Ultimate Warrior. Double tap.
เล่น
Nemesis. One of your structures is under attack.
ไม่ยอมแตกเลย
มีเขียว
หาคอนหาคอนหาคอน
พี่เสกให้ได้
โอเคครับ
Serial killer. Nemesis. A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed. Legendary.
วิ่งมาวิ่งมาเบิร์ด
Nemesis.
อุ๊ย ไม่ยังเหงาครับ
Defend this structure.
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กันนะ ป๊อประวังแตก บอกได้นะ
Onslaught. Nemesis. Ultimate Warrior.
สเกลกดแบบแล้ว
Nemesis.
ไอจะ รู้นะเบิร์ด
Fight here.
สเกลกดแบบแล้ว
Legendary. Savage Sick. Domination. Double tap.
โอ้ my god
Genocide.
ฉันเครียด ฉันเครียดที่สุด ที่สเกลชิ้นสุดท้ายจัดมาเป็นบิงโบ แล้วกูก็หมดเลย หมดหนทาง หมดหนทางสู้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เครียด
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has been destroyed.
คู่ถ้า Predator ต้องออก Frost Wolf แล้วก็มันก็คงหนักไปอะนะ คุณ PHO
Champion of Newerth.
ต่อให้เจอคนเล่นแบบโง่โง่แค่ไหนผมยังไม่เคยเห็นใครออกเลย
One of your structures is under attack.
Predator Frost Wolf บิงโบแล้วไอ้เหี้ยจบ เกมจบทันที เอ้ยเอ้ยใจเย็นด้วยรอแป๊บนึง
Beware.
หมดมันอะ เป็ดเมล ไปวิ่งมาอยู่
คู่อะ
Serial killer. Double tap.
เฮ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่
โอเค
เอาสักตัวเดโวไหมเอาเดโวไหม ลิง
แค่อยากจะร้องก็ร้องร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา
เอานี้ก็ได้นะ
เรื่องหงุดหงิดชิบหาย
ได้แล้วได้แล้ว
One of your structures is under attack.
มาเดสัตว์ มาเดเฮีย Predator มาเดเฮีย
A Legion barracks has been destroyed.
เย็ดแม่
ไอ้แม่กว่าจะตาย แตกแตกแล้ว
A Legion barracks has been destroyed. One of your structures is under attack.
ไม่ไหว เลย ของหมดตัวแล้ว
เฮ้ยไหวไม่ได้ไกลทำเวทอยู่
ตีของอะไรสัตว์ เย็ดแม่
You do as your master commands.
ไอ้หีสัตว์ รอบหน้าใคร donate มาเดี๋ยวกูโอนตังคืนให้เลยแบบทันทีตรงนั้น Predator กูแบบกู donate คืนทันที สัตว์อย่างเดือด ตีอะไรเฮียกูอดทนมาหลายเป็นปีแล้วกูขอหน่อยสักดอกหนึ่ง